สวัสดีครับผมกุ๋ยรัชดา วันนี้เรามาพบกับแฟนๆพระเครื่องในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้เราจะมาให้ ความรู้ที่เกี่ยวกับ พระ ที่ของหลวงสามหลวงนะครับทั้งหลวงวิจารณ์เจรานัยหลวงวิสิทธิ์ และหลวงวิจิตรนะครับทั้งสามหลวงซึ่งแกะในพิมพ์เดียวกันแต่แต่ละพิมพ์มันจะแตกต่างกันนะครับนี่ผมที่โชว์วันนี้ก็คือให้แฟนๆพระเครื่องได้ศึกษานะครับว่าเซียนพระหรือเซียนอุปโลกที่เล่นกันมาเคยเห็นพิมพ์หนึ่งก็จะไม่เคยเห็นอีกสองพิมพ์เพราะฉะนั้นความบรรทัดฐานของเซียนพระมันจึงไม่มีมาตรฐานที่ในการดูพระนะครับแต่นี้วันนี้เจาะจงก็คือจะให้แฟนๆพระเครื่องได้จำได้ศึกษาแล้วสามารถเปิดดูในเครื่องนี้ได้เลยว่า คุณสามารถจะไปดูเลยว่าพิมพ์เดียวกันหลวงวิจารณ์ แบบเป็นพิมพ์แบบไหนหลวงวิสิทธิ์จะเป็นแบบไหนหลวงสิทธิ์โยธรัตน์จะเป็นพิมพ์แบบไหนเราเริ่มต้นจากตรงนี้เลยนะครับท่านสามารถศึกษาใช้เป็นที่ศึกษาได้นะครับ นี่คืออันดับแรกเราจะโชว์ท่านด้วยแบบนี้นะฮะชุดที่หนึ่งเป็นปกโพทั้งสามหลวงนะครับดูความแตกต่างนะครับโดยเฉพาะตรงพระบาท ครับ นี่เราจะดูนะครับ นี่คือทั้งสามหลวงนะครับ สีเขียวจะเป็นหลวงวิจารณ์เจรนัยนะครับสี สีม่วงจะเป็นหลวงสิทธิ์โยธรัตน์ส่วนสีเหลืองจะเป็นหลวงวิ หลวงวิจิตรนฤมลนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือพิมพ์ปกโพของสามหลวงนะครับเราคือดูด้านหน้านะครับเสร็จแล้วเราจะให้ท่านดูด้านหลังนะครับซึ่งแต่ละพิมพ์ข้างหลังท่านจะมีแกะ ชื่อไว้นะครับ นี่นะครับ สีเขียวจะเป็น สีเขียวจะเป็น หลวง วิจารณ์เจรานัยนะครับส่วนสีม่วงจะเป็นหลวง วิจิตรนฤมล สีเหลืองจะเป็นหลวงสิทธิโยธารักษ์นะครับ นี่คือในพิมพ์เดียวกันนะครับ พิมพ์ต่อไป นะครับนี่คือหลวง วิจารณ์นะครับ คือเราจะมีลองพิมพ์สองสองลองลองพิมพ์ให้ท่านดูว่า เมื่อพิมพ์ออกมาจากปั๊มออกมาจากแม่พิมพ์แล้วจะเป็นยังไงนะครับอันที่สองนี่คือหลวงวิจารณ์เจรานัยเช่นกันนะครับ นี่คือหลวงวิจิตรนฤมลนะครับ ปีสองสี่หนึ่งสามนะครับต่อไปก็จะเป็นหลวง หลวงศิษย์โยธารักษ์ นะครับ แล้วต่อมา หลวงวิจิตรนะครับ พิมพ์ปกโพเช่นกันนะครับ นี่คือหลวงศิษย์โยธารักษ์นะครับ คือแม่พิมพ์แล้วก็ลองพิมพ์ทั้ง สีเหลืองทั้งสีขาวนี่คือลองพิมพ์กดออกมานะครับ แล้วชุดที่สอง จะเป็นเกศบัวตูมท่านดูนะครับว่าแตกต่างกันอย่างไรโดยเฉพาะของพระหลวงวิจารณ์เจรนัยนะครับ นี่คือแม่พิมพ์นะครับพิมพ์ เกศบัวตะกี้เกศบัวตูม นะครับนี่คือของสามหลวงเช่นกันท่านจำสีนะครับผมจะไม่ท่องอีกรอบนะครับก็คือคุณจำสีเอาแต่ละหลวงที่ผมพูดไปข้างหน้านั้นนะครับ นี่คือหลวงวิจารณ์แน่นอนก็คือสีเขียวนะครับ นี่คือแม่พิมพ์ปีหนึ่ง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  นะครับ ทั้งหมดที่ให้ท่านชมก็คือ แฟนๆพระเครื่องสามารถศึกษา แต่ละหลวงแต่ละพิมพ์นะครับเราไม่เคยใช้ลมปากนะครับทุกอย่างเรามีแม่พิมพ์มีรองพิมพ์ทุกอย่างมีประวัติทั้งหมดนี่นะครับนี่คือของหลวงวิจิตรนฤมลนะครับปี สองพันสี่ร้อยสิบสอง นะครับแฟนๆพระเครื่องศึกษาแม่พิมพ์หรือศึกษาทรงพิมพ์ทรงจาก คลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมเชื่อว่าท่านไม่เคยเห็นแล้วก็ไม่มีเซียนอุปโลกคนไหนสามารถให้ท่านดู หลักวิทยาศาสตร์หลักประวัติศาสตร์กับของจริงที่ให้ท่านชมนะครับ นี่ก็เป็นหลวงศิษย์โยธลักษณ์นะครับปี สองพันห้าร้อย อ่า สองพันสี่ร้อยสิบสาม นะครับ แล้วชุดที่สามเป็นพิมพ์เส้นได้นะครับ พิมพ์เส้นได้เช่นสามหลวงเหมือนกันนะครับ สีเขียวจะเป็นหลวงวิจารณ์นะครับ สีเหลืองก็อีกหลวงหนึ่งสีม่วงก็อีกหลวงหนึ่งสามหลวงนะครับผมมีพูดไว้ตั้งแต่ข้างต้นนะครับท่านสามารถเอาไปเป็นการศึกษานะครับ นะนั่นก็หลวงศิษย์ โยธารักษ์คือสีเหลืองนะครับ นี่ของพศสองพันสี่ร้อยสิบสี่นะครับสิบห้า นะครับ นะแต่ละพิมพ์แต่ละหลวงจะแกะ แตกต่างกันไปนะครับ นี่คือแม่พิมพ์ที่เรามีเก็บไว้นะครับเพราะฉะนั้นท่านศึกษาจากแม่พิมพ์ที่จริงๆกับพิมพ์ทรงที่แท้จริงไม่ใช่แบบเซียนอุปโลก ที่เอาลมปากมาพูดเงาก็ไม่เคยเห็นนะครับ อันนี้วันนี้เจาะจงให้การศึกษานะครับว่าแฟนๆพระเครื่องสามารถศึกษาจากแม่พิมพ์นะครับการลองพิมพ์แล้วท่านเอาไปเปรียบเทียบกับพระที่ท่านมีอยู่นะครับนี่คือความรู้ทั้งนั้นนะครับไม่มีเรื่องของผลประโยชน์หรือไม่มีเรื่องของซื้อขายเข้ามาพัวพันนะครับ คือเป็นการให้ประโยชน์กับความรู้กับแฟนๆพระเครื่องนะครับ จะไม่มีเรื่องของผลประโยชน์นะครับ เพราะน้อยคนที่สามารถหาแม่พิมพ์ลองพิมพ์มากดให้แล้วท่านได้ศึกษา เพราะมีการบันทึก จากของเก่ามานะครับ แล้วพิมพ์ที่ห้าเป็นพิมพ์ฐานแซมครับของศิลปะแตกต่างกันตรงใบหูและลำตัวขององค์พระนะครับ ท่านก็สามารถศึกษานะครับ นี่ก็แต่ละหลวงเช่นกันนะครับผมคงไม่มาเล่าแต่ละหลวงแล้วนะครับเพราะ ท่านคงจำได้แล้วนะครับพิมพ์ทรงของใครนะครับหลังจากนี้ท่านค่อยๆศึกษาจากวิดีโอนี้นะครับ นะครับเพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องไปฟังลมปากเซียนที่ไหนมันรู้ไม่จริงทั้งนั้นนะครับ เนี่ยมีชื่อหลวงทั้งหมดท่านค่อยๆศึกษานะครับเพราะเวลาอะไรจำกัด นะครับ นี่ก็คือ หลวงศิษย์นะครับรศ เก้าสิบเอ็ด นะครับท่านค่อยๆศึกษานะครับ นี่ของหลวงวิจิตรนฤมลปี สองพันสี่ร้อยสิบสอง นะครับ ท่านสามารถศึกษาได้นะครับชุดที่หกเป็นพิมพ์พระประธานฐานแซมหูสองข้างนะครับ เป็น นี่คือสามหลวงเช่นกันนะครับท่านค่อยๆศึกษาจากแม่พิมพ์ลองพิมพ์นะครับแล้วไปดูพิมพ์ทรงท่านตรงไหมนะครับ ไอ้ที่เซียนอุปโลกที่พูดกันมาไม่สามารถให้ท่านชมทั้งแม่พิมพ์ลองพิมพ์ไม่มีละครับ แต่ละหลวงนะครับท่าน สามารถดู ศึกษานะครับ นี่นะครับ ของแต่ละพิมพ์นะครับนี่ของหลวงสิทธิการโยธลักษณ์นะครับรศแปดสิบเก้านะครับ นี่ เราก็ดูนะครับจากแม่พิมพ์พวกนี้ พิมพ์เจดีย์ของสามหลวง เช่นหนึ่งสีเขียวหลวงวิจารณ์พิมพ์เจดีย์สีเหลืองของหลวงสิทธิโยธลักษณ์เป็นพิมพ์เจดีย์เหมือนกัน ส่วนสีม่วงเป็นของหลวงวิจิตรนฤมลเป็นพิมพ์เจดีย์เช่นเดียวกันนะครับนี่คือสามหลวงนะครับทีนี้ท่าน ต้อง ศึกษา แล้วก็จำนะครับเรื่องสีนะครับเป็นของแต่ละหลวงนะครับ ท่านจำให้แม่นๆนะครับนี่คือเบื้องต้นของการศึกษานะครับ พิมพ์ทรงอย่าให้เซียนเขาหลอกนะครับนี่คือพิมพ์จากแม่พิมพ์มีทั้งแม่พิมพ์ให้ท่านชมด้วยอย่างเงี้ยไม่มีเพี้ยนเซียนอุปโลกพูดแต่ลมปากเพราะฉะนั้นจะไม่มีอะไรให้ท่านเป็นการศึกษาท่านต้องเริ่มต้นกอไก่ใหม่ไอ้ที่สี่ห้าสิบปีมาอุปโลกทั้งนั้นนะครับ เพราะนั้นเชื่อไม่ได้นะครับลมปากนะครับต้องมีหลักฐานประวัติศาสตร์วิทยาศาสตร์นี่คือหลักฐานที่จับต้องได้นะครับ แต่ละหลวง ท่านจำจากสีที่ที่ผมบอกไว้ตั้งแต่ต้นนะครับแล้วก็ถ้าไม่แน่ใจก็มาดูใน รูปนี้ก็ได้นะครับคุณไปขยายแล้วค่อยๆศึกษาไปต่อไปจะหลอกใครไม่ได้นะครับนี่คือ ลายของศูนย์พระรัชดานะครับ ส่วนที่ชมไปทั้งหมดนี้นะครับก็คือแม่พิมพ์ของสามหลวงนะครับ กับลองพิมพ์ที่เรากดจากในแม่พิมพ์ออกมาให้ท่านชมนะครับ ทั้งหมดนี้ไม่มีผลประโยชน์ที่เกี่ยวข้องกับศูนย์พระรัชดานะครับศูนย์พระรัชดาวันนี้ ที่เอาแม่พิมพ์ทั้งหมดนี้ มาโชว์ให้ แฟนๆพระเครื่องได้ศึกษาได้ชมทั้งหมดล้วนแล้วแต่เป็นผลประโยชน์ของแฟนๆพระเครื่องรวมทั้งวงการพระเครื่องสิ่งที่ทำมาขั้นต้นทั้งหมดนั้นเมื่อหลายสิบปีผิดท่านสามารถต้องแก้ไขใหม่นะครับไม่ใช่ผิดแล้วผิดเลยมาหลายสิบปีมันเข้าข่ายฉ้อโกงเขานะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ไม่เห็นเรียนรู้กันได้นะครับบัดนี้เรามีทั้งวิทยาศาสตร์ประวัติศาสตร์หลักฐานที่จับต้องได้ นะครับนี่คือ ผลประโยชน์ของแฟนๆพระเครื่องหรือวงการพระเครื่องล้วนๆนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ